สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ อยู่กับช่อง Hot Volleyball นะ ถือว่าเป็น เดอะแบก ของทีมเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับผู้เล่นนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติฟิลิปปินส์นะครับ ที่ import มาเล่น Thailand League นะครับ กับทีมสโมสรนครราชสีมา คิว ซี วี ซี เรากำลังพูดถึงไมลีน พาร์ทนะครับ ผู้เล่นตัวตบบีหลังนะครับ ที่แบบเป็น เดอะแบก ของสโมสรนครราชสีมานะครับ ไม่ว่าจะลงเกมไหนเธอก็ทำแต้มสูงสุดให้กับทีมครับผม ฝีไม้ลายมือของไมลีน พาร์ทเนี่ยสมกับดีกรีของทีมชาติชุดใหญ่ของทีมชาติฟิลิปปินส์นะครับ คมกริบ ฉลาด และก็ว่องไวครับ เข้ากันได้เป็นอย่างดีกับคนไทยเลยนะครับ ปรับตัวนิดหน่อยก็สามารถทำแต้มได้เป็นกอบเป็นกำครับผม วันนี้นะครับแอดมินก็รวบรวมจังหวะตบสวยๆของไมลีน พาร์ทแบบมหัศจรรย์มาก มาให้ทุกคนได้รับชมกันครับ ไปดูกันเลย
ฉลับบล็อก ของได้ค่ะโคราช ไมลีนตีฉลับบล็อกลงไป โอ้จังหวะนี้ บอลแรกไม่ดีค่ะโคราช ไมลีนขวางข้ามมาโอ้โห โอ้เราให้น้ำหนักกลายเป็นดีนะคะ ตีปัดปัด บอลแรกได้ อ่า ลูกนี้เป็นไมลีนเคาะจากสามเมตร โคราชให้ไมลีน อีกครั้งค่ะจังหวะลูกของไมลีน หกต่อยี่สิบสี่คะแนน เราแต้มแรกก็ได้ก่อนค่ะทาง เหนียวค่ะ ไมลีนสวนคืนเอาแล้วเป็นคะแนน วรพรสวนคืนลูกนี้เหนียวเหมือนกันค่ะโคราช ให้ไมลีนสวนมา แต่จังหวะบอลสองนี่มารอง ยังอยู่ เอากลับมาที่โคราชค่ะ ไมลีนหยอด ลูกนี้ ให้ธนชาไม่ถนัดค่ะจังหวะตี ไมลีนสวนมาโอ้โหแล้วบอลมัน โอ้ไมลีน จังหวะฟุต ให้พศิวาพรไม่ผ่านบล็อกค่ะ หลักข้ามมาค่ะ โคราช ให้ไมลีนจากแดนหลัง เราได้ค่ะ เหลือหนึ่งคะแนนระยะห่างสิบห้าสิบหก ประพรอัดมา เก็บได้ ไมลีนสู้มาลูกนี้ติดล็อกล็อกออกค่ะโอ้โห ตามอยู่สองต่อสามนะคะ โอ้โหแล้วจับล็อกได้อีกค่ะโคราชอืมตอนแรก ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ้าวแต่ไมลีนยังตีเป็นแต้มค่ะ ยกเป็นสองมาแล้วเหมือนกันค่ะโคราชไมลีนสวนลูกนี้เป็นคะแนนค่ะ สิบเอ็ดสิบสี่ โอ้แล้วบอลล้นมาไมลีนซ้ำเลยค่ะแต่ดูค่ะ บอลแรกล้นนี่คือซ้ำเร็วเลยค่ะไมลีน